เอาละครับมาถึงสกู๊ปต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์ที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮามากนะครับเมื่อสักสิบปีที่แล้วนะฮะนั่นก็คือ Jurassic Park ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยสตีเวนสปิลเบิร์กนะครับซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการฮอลลีวูดตอนนี้นะฮะหลังจากที่ทิ้งจังหวะนะฮะไปเป็นสิบปีนะครับภาคต่อของ Jurassic Park กลับมาแล้วแล้วกำลังจ่อโรงจะฉายนะครับในชื่อว่า Jurassic World นี่แค่ปล่อยทีเซอร์ออกมายังสร้างปรากฏการณ์กระแสถล่มทลายขนาดนี้กระแสขนาดนี้เนี่ยมันแรงขนาดไหนต้องไปขยายพร้อมๆกันนะครับถึงรายละเอียดที่ว่าครับเชิญครับ
What happened to the sibling?
She ate it.
อีกเพียงไม่กี่เดือนต่อจากนี้หนังไตรภาคที่ห่างหายจนเข้ากลีบเมฆไปนานกว่า
Killing sport.
สิบ ปีจะได้กลับมาพังงาดเสียงกรีดร้องกันอีกครั้ง เมื่อทาง Universal Pictures ปล่อยทีเซอร์หนังไดโนเสาร์รอบตำนานเพื่อเรียกน้ำย่อยกันไปแล้วในชื่อเรื่อง Jurassic World ซึ่งเป็น
It's not about control.
ภาคต่อของ
Stand down.
Jurassic Park โดยงานนี้ทางทีมงานได้เริ่มปล่อยหมัดฮุกออกมาอีกครั้งด้วยการจัดตัวอย่างที่แสนจะดุเด็ดเผ็ดมันยิ่งกว่าเดิมทำให้คนที่เฝ้ารอคอยหนังเรื่องนี้แทบจะอยากดูจนทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะรีบเข้าไปกดดูใน
It's a relationship.
YouTube อย่าง ถล่มทลายจนยอดวิวพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในไม่กี่วันนี้ขนาด
Her tracking implant, she clawed it out. She remembered where they put it in.
ตัวอย่างมีความยาวเพียง สองจุดสี่ศูนย์ นาทีเท่านั้นแต่กลับได้รับยอดวิวสูงถึง สิบสี่ ล้านวิวเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนับว่าเป็นปรากฏการณ์ทีเซอร์หนังที่เปิดตัวพร้อมกับความแรงแบบทะลุจอสมกับเป็นหนังในตำนานที่ทุกคนรอคอยจริงๆค่ะ
You got twenty thousand people. You got no more boats. You don't have enough guns.
ทั้งนี้ในหนังของ Jurassic World นั้นจะเป็นภาคต่อมาจาก Jurassic Park ที่ลุงจอห์นแฮมมอนด์ได้เนรมิตมันขึ้นมาเพื่อให้ทั่วโลกได้มาสัมผัสกับเกาะไดโนเสาร์ที่หายสาบสูญไปแต่เนื่องด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปทำให้ผู้คนต่างเริ่มคุ้นชินและเบื่อหน่ายกับไดโนเสาร์เดิมๆทำให้เขาต้องนำวิทยาการที่กำลังทดลองอยู่ด้วยการตัดต่อ พันธุกรรมไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเพื่อให้มันมีความใหญ่โตดุดันมากขึ้นกว่าเดิมแต่แล้วมันก็ทำให้
What happened to the sibling?
เกิดสิ่งผิดพลาด
What kind of dinosaur they cooked up in that lab?
อย่างไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนั่นก็คือเมื่อมารู้ตัวว่ามีกำลังมากมายพอที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้มันก็จะคว้าโอกาสนั้นในทันทีเนื่องจากไดโนเสาร์ไม่ใช่สัตว์ที่เชื่องต่อผู้คนแต่มันเป็นนักล่าอันแสนเลือดเย็นต่างหากทำให้สวนสนุกแห่งนั้นเกิด
Based on respect.
ความอลหม่าน
You got twenty thousand people with nowhere to go.
ขึ้นและกลายเป็นสมรภูมิ ผู้ถูกล่าโดยไดโนเสาร์กินเนื้อนั่นเองค่ะ
Something's wrong. They're communicating.
We're talking about an animal here.
มาร่วมสานต่อความมันของผลงานเก่าแก่ของสตีเวนสปิลเบิร์กผู้กำกับหนังสองภาคแรก และได้ส่งไม้ต่อฝีมือดี อย่างลิน เทรวโล ผู้กำกับเลือดใหม่ไฟแรงมาทำหน้าที่แทน แถมยังมีพระเอกหนุ่มผู้โด่งดังในหนังแอคชั่นเรื่องมาเวลนั่นก็คือคริสแพรตจากเรื่อง Guardians of the Galaxy อีกด้วยค่ะ งานนี้ต้องมันทะลุจออย่างแน่นอน โดยวันเข้าฉายคือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้อดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ
สำหรับภาคนี้เนี่ยนะครับน่าเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าจะต้องทำเงินมากเหมือนกันนะครับไม่แพ้ภาคที่ผ่านๆมาเลยทีเดียว เพราะว่าใครๆก็ชอบนะครับไดโนเสาร์กินคนที่ตัวสูงอย่างกระตึกแบบนี้เนี่ยนะฮะมันมีมนต์เสน่ห์น่าดูเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของ The Avengers Age of Ultron กับ True Insider ที่นี่สักครู่เดียวครับ